ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นเครื่องเจียมือนะครับของ Bosch นะครับ รุ่นนะครับผม GWS นะครับ 180-LI นะครับผมตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless แล้วนะ แล้วก็วัตต์อยู่ที่ประมาณ 700 วัตต์นะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นเจียนะครับ ประมาณ 10 มิลเนาะนะครับ แล้วก็ตัวน็อตเป็น M10 นะครับ ความเร็วรอบก็อยู่ที่ 11,000 รอบนะครับ ตามสเปคเลยนะครับผม ตัวนี้จะสั่งมาเป็น โซโลนะครับ หรือว่าไม่มีแบตนะครับ เป็นเครื่องเปล่านะครับ แบตแล้วก็ใช้ของเดิมได้นะครับผมนะครับ เครื่องมือ Bosch ทุกตัวจะใช้แบตของเดิมได้หมดนะครับผมนะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มแกะกันดูดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นรอบกล่องเนาะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนให้ดู อันนี้ก็เป็นในส่วนของด้านข้างนะครับ นี่ครับ เป็นตามนี้นะครับ นะครับ เป็นแบต 18 โวลต์นะครับ นี่ครับ ครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับผม อันนี้ผมสั่งมายังไม่ได้แกะเลยนะ ราคานะครับ ราคาซื้อมาประมาณ 2,800 นะครับ ราคาประมาณนี้นะครับผมนะครับ ครับภายในกล่องก็จะมีอันนี้เป็น ด้ามไขนะครับ แล้วก็มีตัว ประกบใบให้2อันนะครับ แล้วก็เป็นมือจับนะครับผม ต่อมาเป็นคู่มือครับ คู่มือนะครับ คู่มือก็เหมือนเดิมสไตล์ Bosch ครับ กระดาษรีไซเคิลนะครับ ก็จะมีบอกหมดนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ ก็ภายในกล่องก็จะมีเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้น้ำหนัก ยังไม่ใส่แบตก็ถือว่าไม่หนักเลยนะครับ เบาเลยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นตัว ของงานของ Bosch นะครับ ที่ผมจับดูแล้วก็ลองเขาเรียกอะไรลองถือดูคืองานมันดีมากนะครับ ผิดกับของเดิมเยอะเลยนะครับ งานดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลื่อนตัวหมุนตัวกันใบครับ เลื่อนบิดองศาได้ดีนะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนต้องใช้น็อตขันนะครับผม นะครับ ส่วนอันนี้ยังมี speed เดียวเนาะกดก็ติดเลยนะครับ กดก็ติดเลยโอเคนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีตัวกันนะครับ กันเวลาแบบ ใบครับไม่ให้มัน มีเศษมากระเด็นโดนเรานะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เลื่อนล็อกได้นะครับ ผมว่ามันใช้สะดวกนะแบบนี้แต่ก่อนมันไม่มีมันต้องใช้น็อตขันนะครับ ครับคือหลังจากที่เราใส่ตัวกันสะเก็ดเข้าไปแล้วนะครับใบกันสะเก็ดอันนี้คือเนี้ยนั้นดีมากเลยนะครับชอบมากเลยคือมันไม่ต้องขันน็อตนะครับใช้กดตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนได้เลยนะครับเนี่ยครับสามารถหมุนปรับองศาได้นะครับตามที่เราใช้งานจริงครับ นะครับ หมุนแบบนี้ได้เลยนะครับคือสะดวกมากนะครับ กดตรงนี้นะครับแรกๆจะฝืดหน่อยนะเดี๋ยวใช้ไปสักพักก็จะคล่องกว่านี้นะครับเนี่ยครับ ดีนะครับแล้วก็มีล็อกด้วยนะครับคือใช้งานดีเลยครับ นี่ครับ นะครับก็จะมีล็อกของเขานะครับเจียอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเราชอบ งานเราเป็น แบบไหนแล้วก็เนี่ยครับตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทิศทางของเวลาใบหมุนครับเนี่ยเวลาเราเจียก็จะมาตรงนี้ครับตัวนี้ก็จะกันสะเก็ดปรับมุมได้ครับตัวนี้สะดวกมากแนะนำเลยครับดีจริงๆนะครับผมชอบมากนะครับโอเคนะครับก็อันนี้ก็เป็น ภาพโดยรวมนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ถ่ายรอบๆให้ดูนะครับนี่ครับอันนี้คือด้านบนนะครับ ด้านข้างเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเพจนะครับก็จะมีรุ่นบ่อนะครับ GWS 180-LI นะครับผมรอบ 11,000 นะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 10 มิลนะครับผมตัวนี้เป็น M10 เนาะ น็อต M10 นะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีที่ระบายความร้อนด้วยนะครับผมน่าจะเป็นระบายความร้อนของมอเตอร์เนาะ นะครับแล้วก็มี serial number ติดฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นเพจธรรมดานะครับ ตัวเนื้องานก็ แน่นอนแล้วครับก็ Bosch ก็ค่อนข้างที่จะเนียนอยู่แล้วนะครับผม นะครับในกล่องก็มีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรแล้วใบก็ไม่ได้มีแถมมาให้นะครับ มีใบรับประกันให้อีกหนึ่งใบนะครับผม ติดมาให้หนึ่งใบเป็นใบรับประกันนะครับก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปลองจริงๆดีกว่านะครับอันนี้แบตนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดเสียงให้ฟังดูก่อน แบตก็ใช้ กี่แอมป์ก็ได้นะครับเอาที่เรามีนะครับอันนี้ผมใช้5แอมป์เนาะ นะครับแล้วเดี๋ยวลองเปิดฟังเสียงดูเครื่องเปล่าเดินเครื่องเปล่าฟังเสียงดูนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเดินเครื่องเปล่านะครับ เสียงดีเลยครับใช้ได้เลยเนาะ นะครับตรงนี้ดูดลมเข้าไปนะครับไปเป่า ตรงช่วงบริเวณมอเตอร์ตรงนี้นะครับให้มันระบายความร้อนนะครับก็ถือว่าโอเคเครื่องเดินนิ่งนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราลองประกอบใบแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปตัดกันดูนะครับว่าไปเจียไปตัดกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับอันนี้นะครับผมใส่เป็นใบตัด ครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเวลาตัดจริงจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ อันนี้ใส่แบต 18 โวลต์นะครับตอนนี้ก็คือแบตที่เราใช้นี่ก็คือเต็มอยู่นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราลองตัดกันดูนะครับ ก็ก่อนทำงานก็ต้องใส่ถุงมือแล้วก็ ใส่แว่นตาให้เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยครับตอนนี้ผมใส่แว่นตาอยู่นะครับ เอาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองตัดตามเส้นอันนี้ดูนะครับว่าเวลาตัดแล้วจะผล งานจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เครื่องนิ่งมากเลยครับ เดี๋ยวเราตั้งใบนี้เข้ามาหน่อย ใช้ง่าย ครับอันนี้ก็คือตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ได้ออกแรงกดเยอะนะมันก็เลยช้านิดนึงนะครับผม ครับก็ลองดูลักษณะของ ตัวเหล็กนะครับที่เราตัดออกมาได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นเหล็กที่เราตัดออกมาได้ครับก็งานก็โอเคเลยนะครับเหมือนเราใช้เครื่องเจียที่มีสายไฟนั่นแหละครับผมนะครับเราสามารถเจีย แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใครชอบเจียแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเจียแบบนี้ก็ได้ก็พลิกตัวกัน เศษนะครับให้มันอยู่ข้างบนนะครับแบบนี้ ครับ แค่นี้ครับแล้วก็จับแบบนี้มันก็จะออกไปข้างนอกนะครับเมื่อกี้ร้อนนะไม่ได้ใส่ถุงมือโอเคครับก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวครั้งนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็ ความแรงเมื่อเทียบกับตัวที่เป็นสายไฟ แล้วก็วัตต์เท่ากันเนี่ยก็พอๆกันเลยนะครับผมประหยัดตัวเขาเรียกอะไรพื้นที่นะครับเพราะว่าเราไม่ต้องเสียบสายนะครับเวลาเราไปใช้งานจริงเราก็ถือเป็นแบบนี้เลยใส่แบตไปจบเลยนะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังจะหาซื้อหรือว่าหาข้อมูลเจ้าตัว G มือนะครับรุ่นนี้อยู่นะครับผมรุ่น GWS 180-LI ของ Bosch นะครับผมตัวนี้นะครับสำหรับผมผมชอบนะมันดูใช้งานสะดวกดีแล้วก็ไม่มีสายให้เกะกะนะครับผมนะครับเข้าถึงบริเวณหน้างานได้ง่ายหน่อยนะครับผมครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็โอเคเลยนะครับพอใจแจ่มเลยนะครับงานดีทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ